สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นำเพื่อนๆ มาชมเหรียญหลวงพ่อเนียมวัดเสาธงทองนะครับ เหรียญหายากอีกหนึ่งเหรียญของเมืองลพบุรีนะครับ เหรียญนี้จัดสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2471 นะครับ ก็เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ เรามาดูความสวยงามของเหรียญสมัยโบราณ ซึ่งเป็นการแกะบล็อกด้วยมือนะครับ ไม่มีโรงงานนะครับ ดูความคมชัดของเหรียญนะครับ ดูตรงที่หัวเข่าด้านนี้นะครับ จะมีเส้นเป็นขีดๆ นะครับเพื่อนๆ ดูเหรียญเมื่อเกือบ 100 ปีนะครับ 2471 นี่ก็นานเหมือนกันนะครับ ดูความเก่าของโลหะซึ่งผ่านอายุนะครับ ดูความคมของเหรียญ เป็นเหรียญเก่าหายากนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญกะไหล่ทองนะครับเพื่อนๆ ดูความคมของอาสนะหรือม้านั่งที่หลวงพ่อนั่งนะครับ แล้วดูขีดตรงนี้นะครับ ถ้าเหรียญที่ถอดพิมพ์จะไม่ติดนะครับ ดูขีดตรงนี้นะครับ จะเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับเพื่อนๆ ดูเมตตาหลวงพ่อครับ ดูความคมของเหรียญนี่นะครับ เป็นเส้นเป็นเส้นขีดขีดเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ว่ากันว่าเหรียญนี้ช่างที่แกะนะครับ ดูเส้นตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ดูเส้นตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ดูเส้นนะครับ ดูความคมครับ ว่ากันว่าช่างที่แกะเหรียญรุ่นนี้เป็นคนเดียวกันกับช่างที่แกะเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ซึ่งตามประวัติว่ากันว่าถ้าหลวงปู่ศุขจะรับกิจนิมนต์ที่กรุงเทพจะต้องแวะพักกับหลวงพ่อเนียมนะครับ นี่นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดูหูเหรียญนะครับ เหรียญเก่าๆ นี่ดูง่ายกว่าเหรียญใหม่ๆ นะครับ เหรียญใหม่ๆ ไม่รู้ว่าปั๊มมากี่เหรียญนะครับ แต่เหรียญเก่าๆ นะครับ จะทำยังไงให้เก๊เหมือนนะครับเพื่อนๆ ทำเก๊ออกมาก็ไม่เหมือนหรอกนะครับ เพราะว่าความเก่าของโลหะมันไม่ได้อะครับเพื่อนๆ ดูด้านหลังนะครับ นี่ขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ขอบเหรียญ นี่นะครับ ขอบเหรียญนะครับ ด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังนะครับ